มันเจ็บเหมือนเอวด้านซ้ายแล้วก็ลงไปตรงไข่ดันเนี่ยมานานเป็นปีแล้ว แล้วเขาบอกเขาก็ไปหาหมอสองรอบสามรอบทำซาวทำอะไรทุกอย่างเขาบอกว่าหมอก็ว่าไม่เป็นอะไร
ครับ
มันเหมือนเป็นเอ็นอะไรขึ้นมานิดนิดนึงเขาบอกว่ามันก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแต่เขาเดินเดินไม่สะดวกเลยเดินแบบขยุกขยเยกขยเยกอยู่เลยอ่ะเขาบอกมันเจ็บมากมันเหมือนเข็มทิ่มเข็มตำเลยอ่ะ
อืม เข็มทิ่มบริเวณไหนนะฮะ
ช่วงด้านซ้ายของท้องเขาก็ไปตรงไข่ดันอะไรของเขานี่แหละประมาณเนี้ย
อ๋อ อืมอืม
เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูเขาถ่ายรูปมาให้แล้วก็เป่าตามรูปเขาแหละ เป่าที่รูป
เป่าผ่านรูปที่เขาส่งมาทางไลน์
ใช่ถ่ายรูปตรงส่วนที่เจ็บมาแต่เรานึกหน้านึกอะไรเขาออกหมดไงคือหน้าเขาอะไรเขาอยู่ใน หัวสมองเราอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม
ก็เลยให้เขาถ่ายจุดที่เจ็บมา
ครับ
ก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้นะว่า จะ มันจะได้ผลสักแค่ไหนก็ลองดูก่อน เขาก็บอกว่าได้สิพี่หมอเพราะว่าผมก็รักษามาเยอะแล้วหมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
หมอก็ว่าไม่เป็นอะไรแต่เนี่ยผมเดินเดินจะไม่ได้ขโยกขยเยกมันทรมานมากเขาบอกพอหยั่งขามันก็เจ็บเลยอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เลยเป่าบอกว่าก็ลองดูนะเพราะว่า พี่ก็มั่นใจคาถาพี่แหละแต่ทีนี้ว่า น้องจะมั่นใจหรือเปล่าเขาบอกมั่นใจถ้าพี่หมอทำให้ผม
ครับ
เขาก็ตกลงทำเขาบอกอันนี้ก็จะเป่าให้สัก3 วันแล้วกันนะ อะไรเงี้ย ก็เลยเป่าให้เขาไปได้2 วันเขาบอกตอนที่เป่าเพราะเวลาจะเป่าก็จะโทรไปหาเขา เขาก็จะบอกมันเหมือนแบบจิ๊ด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 อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตอนนี้เขาเหลือแค่นิดนิดเดียวเขาเดินได้แล้วอ่ะ
อืม
บอกมันหายไปเป็นแปลกเขาบอก
ครับเป็นเคสที่แปลกมาก
มันหายแบบมันประหลาดมากเลยอ่ะก็ยังส่งยาไปให้เขา ยายังไม่ถึงเลยเขาบอกมันจะหายแล้วพี่หมอ ผมเดินได้แล้ว
<laughs> ครับ
อยู่เชียงรายค่ะอยู่ใกล้ๆสนามบินที่เชียงรายนั่นแหละ
ครับ อืม
พอดีเคยไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดแล้วก็รู้จักกันเขาเคยไปรักษาที่คลินิกด้วย
ครับ อืม ฮะ
เขาก็เลย เหมือนเชื่อถือเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือพี่หมอทำอะไรก็หายหมดอ่ะ
อืม
ไม่รู้ยังไง
<laughs> แล้วมีเคสอื่นอีกไหมครับที่แม่ครูได้ไปเป่าใช้ศาสตร์ของการเป่ามหาระงับ
ก็มีเคสอื่นก็คือ เคสเบาหวาน
ครับ
เบาหวานนี่ก็คือเขาเบาหวานเขาจะขึ้นเยอะ บอกว่าไปทีไรก็หมอก็บอกว่าขึ้นเยอะขึ้นเยอะก็ไม่รู้จะทำยังไง ยาเขาก็กินอะไรก็กิน ก็เลยแบบ ลองเป่าที่แม่ดูนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะ นิ่งเงียบไปเลยบอกว่าความดันก็เหมือนแบบไม่ขึ้นไม่นี่แล้วก็เบาหวานก็ไม่ขึ้น
อืม
คืออยู่ระดับหมอบอกว่าใช้ได้ปกติ
ครับ
ก็บอกไม่ได้มันปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด
โอ้
แล้วก็งงหัวอยู่ด้วย
อืม
ก็ทีนี้ไปเป่าให้คนน้องที่ กลับไป
สัญญาณไม่ดี
เขาเป็นเหมือนกรดไหลย้อน
ครับ
กรดไหลย้อนแล้วเสร็จแล้ว ก็ลอยอยู่ตลอดเวลา ก็เลยแบบเป่าให้เขาพอเป่าให้เขาก็ว่าโอ้โหเริ่มเลยแต่เริ่มเป่านะ เดี๋ยวนี้ไปเป่ากับตัวเขาแหละ
ครับ
ก็เลย เออ ก็เป่าได้สัก3 รอบมันคือมันก็หมดเวลาที่เราจะอยู่แล้วเราก็ต้องรีบกลับ
ครับ
เขาก็ดีขึ้นนะเมื่อกี้เขาก็โทรมาว่าเด็กเขาดีขึ้น
โอ้
เขาบอกแต่มันเลอะไม่หยุดเลย ไม่หมด
ครับ
ก็ต้องมีตามนี้ค่ะอาจารย์
โอ้สาธุสาธุ อ่าเป็นเคสกรดไหลย้อน ที่
ไหลย้อน
ที่เริ่มไม่อยู่
เบาหวาน
เบาหวาน
เบาหวานที่ขึ้นฟิตฟาสฟิตฟาสอะไรเนี่ย
ครับ